ท่านว่า ข้าแนะนำเองเนี่ยถ้าเองสวดมนต์เองต้องพิสูจน์ท่านว่า สวดแล้วดีไหม ถ้าสวดแล้วดีเองต้องรีบสวดแล้วล่ะ เพราะมันดีท่านบอก <laughs> ถ้ามันไม่ดีเนี่ยเองไม่ต้องไปสวดท่านบอกเพราะมันไม่ดีเออ <laughs> ทีนี้พอเราพิสูจน์อะไรเนี่ย ถามทุกคนว่าเนี่ยคนที่ฟังหลวงตาพูดเนี่ยเอา ถามว่าจะสวดหรือไม่สวด เออ มันพิสูจน์ได้เนี่ยมันต้องเร่งแล้วล่ะ เพราะนั้นมันต้องมีอะไรดีมากกว่านี้อีก เพราะหลวงพ่อท่านบอกข้านี่คือ เป็นโพธิโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มท่านว่า ข้ามีโลกธรรม เองจะ เอาธรรมะ ที่ข้าบันทึกไว้นี่ก็ได้เอาโลกก็ได้ ข้าขาดอย่างเดียวท่านว่ายังไม่ได้เป็นคือพุทธะแค่นั้นเอง ข้ารอที่จะเป็นนั่นว่า